ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พามาชมอีกหนึ่งแปลง ที่ต้องการที่จะขายพื้นที่ตรงนี้ อยู่ตำบลวังดานอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ติดถนนคอนกรีต กว้างประมาณแปดเมตร แปลงข้างหน้าธารานี่เองนะครับพร้อมบ้านเลยแปลงนี้ขายยกแปลงเนื้อที่หนึ่งไร่ห้าสิบหกตารางวา หนึ่งไร่ห้าสิบหกตารางวา ขายยกแปลง นะครับด้านหน้าธาราตรงนี้นะครับออกไปถนนสุวรรณสอนประมาณสองกิโลเมตร ไปสนามกอล์ฟประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรเองนะครับตรงนี้ มีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้ นะฮะด้านซ้ายมือธารา ที่ต้องการที่ขายก็คือด้านหน้าตรงนี้เองนะ หนึ่งไร่ห้าสิบหกตารางวา ฝั่งนี้ก็เข้าไป อบตวังดาน นะฮะไปไปบ้านพรหมแสง ออกทะลุได้หมดนะฮะกบินบุรีศรีมาโพธิ์ ตรงนี้ติดถนนนะฮะเหมาะพัฒนาเป็น ที่พักอาศัย เป็นห้องพักห้องเช่าก็ได้นะเป็นรีสอร์ทก็ได้นะครับตรงนี้ บรรยากาศดีนะครับจังหวัดปราจีนบุรี พื้นที่ตรงนี้ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะฮะถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับตรงนี้ ใช้เส้นทางการเดินทางคลองหนึ่งถึงคลองสิบหกนะฮะแล้วก็ตัดเข้าอำเภอองครักษ์ ใช้ถนนสามศูนย์ห้านะครับมาถึงจังหวัดนครนายกก็ใช้ถนนหมายเลขสามสิบสามสุวรรณสอนต่อเนื่องมานะฮะแล้วก็มาถึงก่อนถึงสนามกอล์ฟกบินบุรีก็ ยูเทิร์น ยูเทิร์นตรงหน้าสนามกอล์ฟกบินบุรีพอดีเนาะตรงนี้นะแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาแล้วก็มา เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะฮะเข้ามานะฮะก็มาถึงที่ต้องการที่ขายพื้นที่ยังรกนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ถางนะครับ ติดกับบ้านหลังนี้เลยนะฮะแนวเขต มีแนวรั้วที่ชัดเจนนะครับ สำหรับบ้านวันนี้ธาราไม่ได้เข้าไปถ่ายวิดีโอให้ชมนะฮะ สภาพบ้านด้านบนหลังคามุงสังกะสีเป็นบ้านชั้นเดียว ซึ่ง น่าจะเข้าไปข้างหลังไม่ได้แล้วนะฮะตอนนี้รกมากนะฮะ เดี๋ยวธาราพาเดินไปตรงนี้นะฮะ โอ้ ซึ่งทางเจ้าของนะครับไม่มีเวลามาดูแลนะครับจึงต้องการที่จะขาย ยกแปลงพร้อมบ้านนะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจซื้อนะครับ วางเงินมัดจำธารา จะนำรถไถนะครับ มาดันให้นะครับ ตรงนี้ เพื่อที่จะให้มองเห็น สภาพพื้นที่ ที่ชัดเจนนะฮะ โฉนดนสสี่จคุดแดง นะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สามารถพัฒนาเป็น ร้านซ่อมร้านเสริมสวย ได้หมดนะครับแปลงนี้ พอด้านหน้านี้ติดถนน หน้ากว้าง เดี๋ยวธาราวัดทาง พิกัดให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ ก็ประมาณเกือบยี่สามสิบเมตรน่าจะได้นะครับ ด้วยระดับระดับสายตา ใกล้สถานี รถไฟพรหมแสงนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับ นะ รางรถไฟอยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะสถานีรถไฟก็อยู่นี่ นะฮะการเดินทางจากกรุงเทพมา ก็สะดวกนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ ต้องการ โดยสารรถไฟมาก็มาลงตรงนี้แล้วก็เดินมาก็ยังถึงนะครับ เนี่ยครับแนวเขต ตั้งแต่ป่ารกทึบตรงนี้นะครับ นู่นไปจนบรรจบกับบ้านหลังนั้นนะฮะที่ธาราเดินมา รูปแปลงเดี๋ยวธาราให้ดู รูปโฉนด นี่รูปโฉนดนะฮะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ นิดเดียวนะครับตรงนี้ อ่าโฉนดนะฮะเป็นลักษณะแบบนี้ คุดแดงนสสี่จ โฉนดพร้อมโอน สำหรับบ้านนะฮะก็สามารถมารีโนเวทใหม่นะฮะหลังคานี่หลังคาสังกะสีค่อนข้างจะเสื่อมโทรมแล้วนะฮะ ก็สามารถที่จะมาปรับปรุงรีโนเวทตามใจชอบเลย พื้นที่ที่เหลือก็สามารถตัดหญ้าออกแล้วก็สามารถที่จะปลูกสวนปลูกต้นไม้ได้นะครับเนื้อที่หนึ่งไร่ห้าสิบหกตารางวา เดินทางเข้าออกสะดวกนี่ถนนเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นคอนตรงที่รถวิ่งมานั้นเป็นลาดยางแล้วก็มาสิ้นสุดที่คอนกรีตตรงนี้ นะครับ ครับสำหรับวันนี้นั้นธาราอสังหาปราจีนนะครับขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆนะที่ติดตามรับชมแล้วก็ โทรสอบถามเข้ามา เยอะแยะนะครับก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับทุกสายทุก ทุกการสอบถามธาราอสังหาปราจีนยินดีที่จะ ให้คำแนะนำนะฮะ ทุกๆด้านนะครับตรงนี้ วันนี้นั้นธาราอสังหาปราจีนนะครับขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับสุขภาพแข็งแรง ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องลูกค้ามากมาย นะฮะ ลูกค้าหลั่งไหลทั้งภายในและก็ภายนอกประเทศหลั่งไหลมาซื้อสินค้าของท่านนะครับ สำหรับพี่ๆที่ขายอยู่ ในประเทศก็ขอให้ลูกมีลูกค้าต่างประเทศนะฮะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ธาราสามจีนขอบพระคุณครับ